สวัสดีค่ะ ครูอสังหามาแล้วค่ะทุกคน มาค่ะวันนี้นะคะเป็นเรื่องที่แบบโอ้โหนะมีใครหลายๆคนนะคะที่ทักทายครูมาเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะคะเพราะว่าอย่าลืมนะคะการลงทุนนั้นถ้าวันนี้คุณรู้นะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยบอกเลยว่ามันไม่มีวันเจ๊งค่ะบอกเลยไม่มีวันเจ๊งนะคะ แต่ที่เจ๊งคือไม่รู้นั่นเองนะคะความไม่รู้มันแพงนะคะสวัสดีค่ะมาค่ะวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะคะแชร์ไลฟ์นี้กันออกไปก่อนเนาะสวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะวันนี้เป็นในเรื่องของนะคะเรื่องของการลงทุนนะคะบอกเลยว่าเรื่องของการลงทุนนั้นสำคัญมากๆนะคะวันนี้ถ้ารู้สิ่งเหล่านี้ที่ครูจะแบ่งปันนั้นนะคะบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่จะทำให้คุณนั้นนะ
นะคะ สวัสดี
ไม่มีวันเจ๊งหรอกค่ะเพราะคุณจะ
นั้นนะคะบอกเลยว่า
ได้รู้ข้อมูลเหล่านี้ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจริงๆเนี่ยนะคะมันเป็นอะไรที่เป็นเขาเรียกว่า
มันเป็นอะไรที่
มาย้ำเตือนเรานั่นเองนะคะให้ไม่หลงลืมในสิ่งเหล่านี้ที่ครูจะแบ่งปัน สวัสดีนะคะวันนี้นะคะเป็นในเรื่องของการลงทุนนะคะอย่าลืมนะคะทุกการลงทุนเลยนะไม่ใช่เฉพาะอสังหาอย่างเดียวนะคะ ทุกการลงทุนวันนี้ถ้าคุณรู้สิ่งนี้นะคะครูอยากจะบอกว่ามันจะทำให้คุณนั้นนะคะไม่พลาดไม่ผิดพลาดอย่างแน่นอนนะในเรื่องของการลงทุนจะเอาเงินไปลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะอย่าลืมนะคะอย่างที่บอกทุกการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงแต่เสี่ยงยิ่งกว่าถ้าคุณไม่มีความรู้เลยนะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะไม่มีข้อมูลเลยเนี่ยเป็นเรื่องที่เสี่ยงมากๆดังนั้นวันนี้ไลฟ์นี้ก็จะเป็นหนึ่งไลฟ์นะคะที่จะทำให้ใครหลายๆคนนะคะได้เข้าถึงและเข้าใจว่าวันนี้ อยากจะนะคะลงทุนไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะในเรื่องของอสังหาก็ดีหรือจะขายของออนไลน์หรือทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นพรีเมียมไลฟ์แล้วนะคะไลฟ์นี้นะคะเป็นพรีเมียมไลฟ์อีกแล้วนะคะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะแชร์ไลฟ์นี้กันออกไปก่อนเนาะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะวันนี้นะคะครูก็มีหลายช่องทางนะคะในการแบ่งปัน ในเรื่องของนะคะสาระความรู้อสังหานะคะไปติดตามกันได้นะไม่ว่าจะเป็น IG ไม่ว่าจะเป็น TikTok นะหรือจะเป็น YouTube นะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสาระความรู้นะเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาทั้งนั้นเลยหรือว่านะอาจจะมีนะบางทีอาจจะมีในเรื่องของจิตวิญญาณนะบ้างนะคะหรือในเรื่องของนะ ธุรกิจบ้างเพราะว่าครูเองก็เป็นคนที่นะนี่ก็ร่วมเข้าป่าเข้าไป4ปีแล้วนะคะเป็นนักแบ่งปันแบบนี้แต่ก็ยังคงนะคะก็ทำมาทุกอย่างแล้วนะคะขายออนไลน์ก็ขายเรียบร้อยแล้วนะก็เป็นคนหนึ่งที่รู้นะคะเรื่องราวว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อไหร่ก็ตามที่พอเรารู้ นะมันก็จะทำให้เรานั้นไม่พลาดนั่นเองนะคะใครไม่อยากพลาดไม่อยากเจ๊งนะคะไม่ว่าคุณลงทุนอะไรวันนี้ไม่อยากเจ๊งนะคะต้องรู้นะรู้สิ่งเหล่านี้ที่ครูจะแบ่งปันเพราะว่านะคะครูเองก็เป็นคนหนึ่งนะมีประสบการณ์ตรงมากๆนะในเรื่องนี้ที่นะคะพูดง่ายๆว่านะเงินที่เอาไปลงทุนแล้วมันไม่กลับคืนมาแม้แต่บาทเดียวนะคะ <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าคุณรู้สิ่งเหล่านี้ที่ครูจะแบ่งปันก็จะทำให้นะคะจะได้เป็นเครื่องนะเตือนใจว่าวันนี้ฉันจะต้องไม่พลาดนะคะในสิ่งเหล่านี้นะคะบางคนนะคะบางทีลืมนะคะครูก็เป็นคนหนึ่งนะเมื่อก่อนนี่แบบ มันมีหลายสิ่งหลายๆอย่างเนาะที่มาเป็นเขาเรียกว่าบางครั้งอะเหมือนเป็นหลุมพรางให้เราเนาะให้เราตกหลุมพรางแต่ถ้าวันนี้คุณได้รู้สิ่งเหล่านี้ที่ครูจะแบ่งปันนั้นมันจะทำให้คุณนั้นนะคะได้มีนะมีเรื่องที่แบบเฮ้ยฉุกคิดว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะจะต้องแบบพิจารณาดูก่อนนู่นนี่นั่นนะคะก็ไลฟ์นี้เป็นหนึ่งไลฟ์นะคะที่จะทำให้ใครหลายคนนะคะในเรื่องของการลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะคะทุกประเภทของการลงทุนวันนี้นะคะไม่มีอะไรที่จะช่วยเราได้นอกจากนะข้อมูลหรือความรู้นั่นเองนะคะวันนี้เป็นอีกหนึ่งไลฟ์ที่จะทำให้ใครหลายๆคนนะคะที่เข้ามานะชมไลฟ์นี้ครูอยากจะบอกว่า
พิจารณาดูก่อน หรือความรู้นั่นเองนะคะวัน
วันนี้ เป็นอีกหนึ่งไลฟ์นะคะที่ เรียนรู้ไปแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยจริงๆนะนะคะครูก็มาแบ่งปันและเป็นการที่ ประสบการณ์ตรงนะคะ <laughs> ในเรื่องของการลงทุนนะเป็นการลงทุนประเภทหนึ่งแล้วก็ทุกวันนี้นะก็ยังคงมีคนลงทุนเยอะแยะมากมายนะแต่หมายความว่าผู้คนเหล่านั้นเขานะเขาเรียกว่ารับความเสี่ยงได้แต่ถ้าใครนะคะไม่มีเงินเย็นนะแล้วรับความเสี่ยงไม่ได้อย่าเพิ่งนะคะครูบอกเลยว่าอย่าเพิ่งวันนี้นะการลงทุนทุกการลงทุนมีความเสี่ยงแต่เสี่ยงยิ่งกว่าถ้าคุณไม่รู้อะไรเลยหรือไม่เรียนรู้อะไรเลยอันนี้เสี่ยงยิ่งกว่านะคะโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกทุกคนว่าไลฟ์นี้เป็นหนึ่งไลฟ์นะคะไม่ใช่เฉพาะเรื่องของนะการลงทุนในหุ้นในอสังหามันลงทุนทุกประเภทชีวิตนี้นะคะ
เขาเรียกว่า
นะคะมันต้องลงทุนทุกประเภทเลย ทุกเรื่องราว และนะคะใครที่ชมไลฟ์เมื่อวานนะ ลงทุนอะไรที่คุ้มค่านะคะได้ดูกันหรือยังถ้าวันนี้คุณได้ดูนะคะคุณก็จะรู้ว่า นะประเภทที่ครูแบ่งปันไปนั้นมันโคตรคุ้มค่าดังนั้นวันนี้ใครนะที่เจอไลฟ์นี้คุณนะคะโคตรโชคดีเลยนะโอเคไหมคะอ่ะวันนี้มาภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะ ชัดไหมคะวันนี้ภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะ โอเคนะคะ ภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ใครเจอไลฟ์นี้โชคดีที่สุด เริ่มกันนะคะวันนี้นะคะสวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะและสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมย้อนหลังด้วยนะคะและวันนี้ท่านใดที่ได้แชร์ไลฟ์นี้ออกไปนะครูก็ขอบคุณมากมายนะคะเพราะว่าเป็นหนึ่งไลฟ์ที่จะทำให้ใครหลายคนนะคะที่ตอนนี้กำลังจะลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะนี่มันจะปลายปีแล้วนะบางคนนะจ้องมองหาเรื่องของการลงทุนไม่ว่าจะเป็นลงทุนอสังหาหุ้นหรือคริปโตหรือนะคะอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นในเรื่องของการลงทุนนะการลงทุนทุกประเภทมีความเสี่ยงแน่นอนแต่ถ้าวันนี้ลงทุนอะไรก็ได้นะ ไม่มีวันเจ๊งถ้าคุณรู้สิ่งนี้ค่ะโอเคเริ่มต้นกันนะสวัสดีทุกคนนะคะภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะวันนี้ใครมาย้อนหลังนะก็สามารถย้อนได้นะคะแต่ว่าใครเจอไลฟ์สดนะโชคดียิ่งกว่าโอเคไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะไลฟ์เก็บไม่ได้นะครูก็ไปย้อนดูไลฟ์เก่าๆก็เจอนะคะเฟซบุ๊กนั้นนะลบไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นใครเจอไลฟ์สดคุณโคตรโชคดีโอเคมาเริ่มกันค่ะวันนี้ ข้อแรกเลยนะคะ ลงทุนอะไรก็ได้นะลงทุนอะไรก็ไม่มีวันเจ๊งไม่เจ๊งแน่นอนถ้ารู้สิ่งนี้อันแรกสุด เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนั่นคือเป็นเรื่องของนะความรู้นั่นเองค่ะความรู้นี่ยังไงก็แล้วแต่นะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่มีความรู้ในเรื่องราวนั้นๆในสิ่งนั้นนะ อย่าได้เอาตัวเองนะเอาเงินของตัวเองเนี่ยบางทีเก็บมาแทบตายนะเก็บเงินมาทั้งชีวิตแล้วนะคะ เอาเงินไปลงทุนโดยที่ไม่มีความรู้อย่านะคะอันนี้เสี่ยงมากๆเลยเพราะครูก็เป็นคนหนึ่งนะเมื่อก่อนไม่รู้ว่าไม่รู้อะไรนะเงินหายไปในพริบตาและไม่ได้คืนกลับมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ1ต้องมีความรู้และความรู้ที่ว่านั้นที่สำคัญนะคะเราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเราเองด้วยนะคะอย่านะคะอย่าไปพึ่งพาคนอื่นเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่า รู้อะไรไม่เท่าตัวเรานั้นรู้เองเรียนรู้เองวิธีการรู้เองว่าวันนี้จะเอาเงินสักก้อนหนึ่งอ่ะจะมากจะน้อยไปลงทุนในประเภทต่างๆทุกการลงทุนนั้นมันนะคะบอกเลยว่ามันมีความเสี่ยงแต่มันจะโคตรเสี่ยงสุดๆถ้าวันนี้คุณไม่รู้อะไรด้วยตัวเองเลยเอาเงินไปให้ฝากคนอื่นเขาลงทุนอย่าทำเช่นนั้นเพราะครูก็เป็นคนนั้นมาแล้วความรู้ไม่มีนะคะ เพียงแค่ว่า เชื่อนะคะไว้เนื้อเชื่อใจนะคะหรือจะเป็นคนสนิทหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาบอกว่าคำนี้นี่เจ็บนะคะบอกเลยว่าเจ็บจริงๆเงินนะคะที่เอาไปลงทุนโดยที่มีความรู้ ไม่รู้ว่า เขาเอาไปลงทุนนะ ทำแบบไหนวิธีการยังไงแล้วมันจะได้เงินกลับมายังไงระยะเวลานู่นนี่นั่นเท่าไหร่ ไม่รู้เลย โคตรเสี่ยง เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ข้อแรกก็คือวันนี้ในเรื่องของการลงทุน ไม่ว่าจะลงทุนนะประเภทไหนก็แล้วแต่ นะหุ้นอสังหาก็ดีนะหรือว่าจะเป็นนะกองทุนรวมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเรื่องของการลงทุน เอาเงินนะที่มีอยู่เนี่ย ไปลงทุนอะไรสักสิ่งสักอย่างเพื่อต้องการให้เงินนั้นมันงอกเงยขึ้นมา ทุกคนหวังเป็นเช่นนั้นใช่หรือไม่ แต่วันนี้ ถ้า เราได้เรียนรู้ด้วยตัวเราเอง ทดลองด้วยตัวเราเอง อาจจะลองลงทุนสักเล็กสักน้อยก่อน เอาสักแบบเล็กๆ เพื่อเป็นการเรียนรู้ พอเรียนรู้เสร็จเราเริ่มรู้แล้วว่า เฮ้ย เงินที่เราเอาลงไปนั้น มันสามารถทำกำไรให้ได้จริงๆ และเงินของเราที่เอาไปนะกองลงทุนนั้น มันปลอดภัยจริงๆ คือสามารถแบบเราเองเนี่ยสามารถ control เงินได้ หมายความว่าสามารถเบิกถอนนู่นนี่นั่นได้เพื่อเอาออกมานะ อาจจะเอาไปฝากหรือถอนออกมายามจำเป็นอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นข้อแรกสำคัญที่สุดต้องเรียนรู้ด้วยตัวคุณเองค่ะ ถ้าวันนี้ใครก็ตามนะคะที่ฝากคนอื่นลงทุน ครูอยากจะบอกนะคะ อย่าได้ทำเช่นนั้น เพราะโคตรเสี่ยง เพราะครูก็เป็นคนนั้นมาแล้วนะคะ เงินก้อนโตแล้วในที่สุดมันไม่กลับมานะคะ และเราบางครั้งเราอยากจะใช้เงิน เราทำอะไรไม่เป็นเลย เบิกถอนไม่เป็นนู่นนี่นั่น เก็ตไหมคะทุกคน เสี่ยงสุดๆ นั่นคือข้อแรก บอกเลยนะคะ ถ้าเรารู้แบบนี้เนี่ย จะไปลงทุนอะไรเนี่ย บอกเลยนะ ยังไงมันก็ไม่เจ๊ง เพราะอะไร เพราะเราแบบเตรียมตัวดีแล้ว เรารู้ถ่องแท้ ถ้านะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรียนแบบโอ้โหนะ แบบ ลองก็แล้วอะไร ทดลองก็แล้ว แล้วยังไม่มั่นใจ ครูแนะนำค่ะ ว่าไปหาผู้เชี่ยวชาญมาช่วยเราอีกแรงหนึ่ง ถ้าไม่มั่นใจจริงๆ ในคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนั้น เราดูอะไรคะ เราดูผลลัพธ์ค่ะ ไม่ใช่ว่าดูจากที่เฮ้ยเขาพูดเขาคุยนะ เขาบอกว่านู่นนี่นั่นนะ ประเภทอย่างเงี้ย ไม่ใช่ ต้องดูผลลัพธ์ของเขาว่าเขาเอาเงินตรงเนี้ยที่เขาทำอยู่เนี่ย ประสบการณ์ของเขาเท่าไหร่ กี่ปีกัน แล้วมีเงินงอกเงยมาจริงหรือเปล่า เก็ตไหมคะ ถ้าวันนี้เรียนแล้ว เรียนกับตัวเองแล้ว เรียนทุกอย่างแล้ว แต่ยังไม่มั่นใจอะ อีกวิธีการก็คือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญค่ะ แล้วคุณจะได้รับนะคำตอบที่ดีที่สุด แล้วมันจะเพิ่มความมั่นใจ ว่าเราเอาเงินก้อนนี้เนี่ยที่มีอยู่อะไปลงทุนแล้ว มันสามารถนะทำกำไรให้เราได้จริง มันสามารถออกดอกออกผลได้จริง โอเคไหมคะ นี่คือข้อแรก ต่อไปไปดูนะคะ ข้อที่2 ข้อที่2นี้ ถ้าวันนี้ คุณมีความรู้ละมีความรู้นะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญแล้ว ข้อที่2นี้อยากจะบอกว่าสวัสดีพี่เป็นพรนะคะขอบคุณนะคะ <laughs> พี่เป็นพรน่ารักมากเลยนะคะสุดยอดกัลยาณมิตรนะคะที่ได้แชร์อะไรนี้ออกไปนะขอบคุณพี่เป็นพรสุดๆเลยนะเป็นในเรื่องของการลงทุนครูอยากจะบอกนะคะว่าลงทุนอะไรก็มันไม่เจ๊งหรอกเพราะเรารู้สิ่งนี้นะคะเพราะฉะนั้นอยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้ ข้อแรกเป็นเรื่องสำคัญต้องมีความรู้ค่ะความรู้สำคัญมากๆและต้องเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ เรียนรู้ตัวเองและที่สำคัญ ถ้าวันนี้เรียนรู้แล้วอะไรแล้วนะคะแล้วเรายังไม่มั่นใจปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดีที่สุดค่ะโดยนะดูจากผลลัพธ์ของเขานั่นเองนะคะดูผลลัพธ์ค่ะถ้าวันนี้ไม่มีผลลัพธ์มัวแบบโอ้ยนะคุยนะโอ้อวดนู่นนี่นั่นนะบอกเลยว่าอย่านะคะอย่าเอาตัวเองไปลงทุนเด็ดขาดเพราะมันจะทำให้เงินที่ลงทุนไปนั้นบอกเลยไม่มีทางได้กลับคืนมาจริงนี่จริงสุดๆนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าข้อแรกนะคะวันนี้จะต้องเรียนรู้ด้วยตัวคุณเองเมื่อเรียนรู้แล้วยังไม่เกิดความมั่นใจหาหลักฐานค่ะหลักฐานนั่นก็คือนะคนที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆในเรื่องการลงทุนนั้นๆแล้วดูที่ไหนดูที่ผลลัพธ์ของเขาค่ะว่าวันนี้เขามีผลลัพธ์อะไรเราแบบเฮ้ยจับต้องได้บ้างถ้ายังจับต้องไม่ได้นั่นแสดงหมายความว่าเขานะคะมีแต่ทฤษฎีแต่ผลลัพธ์ไม่มีอย่าได้เสี่ยง ไปเอาเงินไปลงทุนนะคะมันโคตรไม่แบบโอ้โห ครูบอกเลยว่าคุณจะพลาดนี่คือข้อ1ข้อที่2วันนี้อะเรียนรู้เรียบร้อยแล้วปรึกษาผู้เชี่ยวชาญแล้วข้อที่2เนี่ยให้เราดูนะคะว่ามันคือเรื่องอะไรข้อที่2เป็นในเรื่องของระยะเวลาในการลงทุนนั้นๆวันนี้คุณต้องพิจารณาให้ถ่องแท้ว่าระยะเวลาของการลงทุนนั้นๆมันสั้น หรือมันยาว ถ้ามันสั้นนั่นหมายความว่า คุณต้องเตรียมรับความเสี่ยงที่สูงนะระยะเวลาถือสั้น ความเสี่ยงโคตรสูง และ ผลกำไรก็สูงค่ะแต่ความเสี่ยงสูงคุณยอมรับมันได้ไหมอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะยอมรับความเสี่ยงได้ไหมคะ ถือยาวนะ ถือสั้นเสี่ยงสูง ผลกำไรเยอะ เห็นไหมคะ ถือสั้นเสี่ยงสูงผลกำไรมันก็เยอะ กำไรเยอะเลยรับได้ไหมถ้าวันนี้คุณรับได้ ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่มันนะจะทำให้คุณแบบโอ้ฉันยอมรับได้ฉันเป็นคนที่ไปชอบเขาเรียกอะไรประเภทที่ชอบความเสี่ยงสูง เมื่อไหร่ก็ตามที่ชอบความเสี่ยงสูงๆนะก็ ระยะเวลาในการลงทุนสั้นๆมันอาจจะทำให้นะหลายคนชอบ เป็นเรื่องที่ดีไปถ้าคุณยอมรับได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่นะคะยอมรับไม่ได้คุณต้องเลือกระยะเวลาของการลงทุนนะเขาเรียกว่าระยะยาว เลือกให้ยาวเข้าไว้ค่ะเลือกยาวความเสี่ยงมันจะน้อยลง บางครั้งนะคะอาจจะได้ผลตอบแทนน้อยกว่าความเสี่ยงสูงเพราะอะไรระยะเวลามันยาวไงคะเก็ตไหมคะ ดังนั้นวันนี้คุณยอมรับได้ไหมถ้าข้อที่2นี้นะในเรื่องของระยะเวลาบางครั้งการลงทุนต่างๆเนี่ยระยะเวลามันสั้นเกินไปมันก็ทำให้เรานั้นมีความเสี่ยงสูงนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้คุณคือผู้เลือกค่ะตัดสินใจค่ะว่าจะเลือกการลงทุนแบบไหนที่มันเหมาะกับเราถ้าวันนี้เรานะหลายคนนะแต่อยากจะบอกอย่างหนึ่งว่า หลายคนที่เป็นวัยรุ่นนะคะ เขามักจะชอบลงทุนระยะสั้นเพราะคนประเภทนี้ชอบความเสี่ยงที่สูงได้กำไรก็สูงด้วยเก็ตไหมคะเพราะนะใจเขาเนี่ยเขายอมรับได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะถ้าเป็นรุ่นนะหลัก3 4 50เนี่ย ระยะยาวทั้งนั้นเลยเพราะอะไรคะ ยอมรับความเสี่ยงสูงไม่ได้ เพราะบางครั้งเวลาเกิดการผิดพลาดคือเงินหมดแล้วเนี่ยมันหายไปเลยเก็ตไหมคะ หรืออาจจะแบบโหนะได้กลับคืนมามันก็ไม่คุ้มกับที่เสียออกไปโอเคไหมคะข้อที่2จึงเป็นเรื่องสำคัญระยะเวลาของการลงทุนค่ะถ้าวันนี้ระยะเวลาของการลงทุนนั้นสั้นเกินไปมันอาจจะทำให้คุณนั้นพลาดได้เพราะมันโคตรเสี่ยงสูงนั่นเองโอเคไหมคะเห็นไหมคะว่าข้อที่2เนี้ยระยะเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะถ้าวันนี้ใครนะคะที่ไม่สามารถรับความเสี่ยงได้แนะนำว่าคุณนะคะต้องเลือกพิจารณาเรื่องการลงทุนนะคะระยะยาวจะปลอดภัยที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะ เราต้องพิจารณานะคะว่าวันนี้จะลงทุนอะไรต้องเลือกค่ะว่าระยะเวลาของการลงทุนนั้นนะคะเป็นแบบสั้นแบบยาวที่มันเหมาะกับเราถ้าวันนี้รับความเสี่ยงได้และพร้อมที่จะนะคะ เขาเรียกว่านะคะเงินก้อนนั้นคือเป็นเงินเย็นจริงๆแล้วเวลาเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยคุณสามารถรับได้ไม่ช็อกอะไรแบบนี้ค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่รับไม่ได้จงเลือกนะคะระยะเวลาของการลงทุนในระยะยาวซึ่งแม้ว่าได้ผลตอบแทนน้อยแต่น้อยกว่า ระยะสั้นก็จริงแต่มันทำให้คุณนั้นปลอดภัยนะคะคือเสี่ยงน้อยเก็ตไหมคะ นะคะเพราะฉะนั้น ดังนั้น เดี๋ยวจะบอกว่า ข้อที่ 2 ระยะเวลาของการลงทุนนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ อย่าเลือกผิดนะคะ เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆนะ เราไม่กลับมาไม่ทันแล้วด้วยนะคะ เพราะเงินลงทุนไปแล้ว โอเคไหมคะ นั่นคือข้อที่ 2 นะ ไปดู 1 นะ เราเรียนรู้แล้ว เรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วนะ บางทีถ้าไม่มั่นใจอาถามผู้เชี่ยวชาญละ 2 คือเป็นเรื่องระยะเวลาของการลงทุน ทีนี้ เมื่อนะคะระยะเวลาของการลงทุนก็เป็นเรื่องที่สำคัญแล้ว ยังมีเรื่องที่สำคัญอีก ข้อที่ 3 อยากจะบอกทุกคนว่านะ ข้อที่ 3 อยากจะบอกทุกคนว่า หลายคนนะคะ สิ่งนี้มันจะทำให้คุณผิดพลาดหรือเจ๊งได้ นั่นคือ อย่านะคะ อย่าอะไร อย่าไปยึดติดข้อมูลเก่าๆเดิมๆนะคะ จากการลงทุนที่คุณเคยลงทุน หลายคนนะคะที่นะเอาข้อมูลเก่าๆเนี่ยยังไปยึดติดข้อมูลเก่าอยู่ ยังโหยไม่รู้อะเนี่ยฉัน แบบนี้ฉันเคยลงทุนแบบนี้ หลายคนที่ลงทุนแล้วนะคะ ครูอยากจะบอกว่าเมื่อไรก็ตามเดี๋ยวนี้นะคะ อย่ายึดข้อมูลเก่าๆ เพราะว่า โลกมันได้เปลี่ยนหมุนเปลี่ยนไปทุกวัน และทุกการลงทุนนั้น มันจะปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา ไม่มีการลงทุนไหนที่เป็นเขาเรียกว่า เสถียรนะ หรือเรียกว่าเป็นการลงทุนแบบ stable คือพูดง่ายๆว่ามันไม่มีอะไรที่มันเสถียร มันไม่มีอะไรที่มันแน่นอนนะ ความแน่นอนคือ <laughs> บอกเลยว่ามันไม่แน่นอนจริงๆ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนเนี่ย พลาดนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดข้อมูลเดิมๆในอดีตที่เราเคยลงทุน ฉันเคยลงทุนแบบนี้ก็จะเอาแบบนี้อะไรอย่างนี้ อย่าแบบเป็นแบบนี้นะคะ เพราะบอกเลยว่าคุณจะโคตรเสี่ยง เพราะฉะนั้นวันนี้โลกมันหมุนและมันเปลี่ยนไปทุกวินาที จง หาข้อมูลใหม่ๆ เรียนรู้อะไรใหม่ๆ แล้วคุณจะได้นะคะ ไม่พลาด ยังไงก็ไม่เจ๊ง โอเคไหมคะ นั่นคือข้อที่ 3 ต่อไปนะคะ ไปดูข้อที่ 4 กันนะคะ ข้อที่ 4 นี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ ข้อที่ 4 นี้ บอกเลยนะคะ อันนี้เนี่ยหลายคนนะตกหลุมพรางนะคะ ตกหลุมพราง หลุมพรางนะ ครูก็เป็นคนหนึ่งนะ แต่เดี๋ยวนี้บอกเลยนะคะ จะไม่มองแบบนี้อีกแล้วนะคะ นั่นคือความโลภค่ะ คุณฟังไม่ผิดนะ ความโลภนะคะ โลภในที่นี้ คืออะไรนะคะ ข้อที่ 4 เป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าอย่าไปคาดหวังผลตอบแทนสูงค่ะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคาดหวัง เวลาเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เราไม่คาดคิดมาก่อนเนี่ยคุณจะโคตรผิดหวังค่ะครูบอกไว้เลยนะคะทุกการลงทุนคุณต้องทำใจไว้เลยว่าบางครั้งเอาเงินน่ะที่ไปลงทุนนั้นจะต้องนะคะแบ่งใจไว้ครึ่งหนึ่งว่าถ้าวันใดวันหนึ่งมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมา คาดหวังสูงเนี่ยผลตอบแทนสูงแต่บางครั้งมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิดค่ะครูบอกเลยนะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าไปนะอย่าไปนะคะอย่าไปคาดหวังกับผลตอบแทนสูงๆแต่จงนะคะคาดหมายว่าในสิ่งที่เราจะได้นั้น มันนะคะต่อให้มันงอกเงยขึ้นมาน้อยก็จริงแต่เงินของเรายังคงปลอดภัยอยู่ให้คิดแบบนี้ค่ะ ดีกว่านะคะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คาดหวังผลตอบแทนสูงเนี่ยคุณจะโคตรผิดหวังถ้าคุณไม่ได้ไป นะอย่างที่คุณคิด อย่าลืมนะคะทุกการลงทุนอย่างที่บอก ค่าผันผวนนู่นนี่นั่นนะ เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายตัวแปรเยอะแยะเพราะว่าทุกการลงทุนมันไม่เคยเสถียรค่ะครูบอกไว้เลยโอเคไหมคะทุกคนนะคะนี่คือข้อที่4นะคะ ต่อไปนะคะข้อสุดท้ายข้อที่5อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครูอยากจะบอกไว้ว่าครูเองก็พลาดตรงจุดนี้นั่นคือนะคะ อย่าลงทุนด้วยอะไรสัญชาตญาณของตัวเองว่าเฮ้ยตัวนี้มันน่าจะโอเคแหละหรือลงทุนด้วยเชื่อคนอื่นมีคนเขามาบอก เขาบอกว่านะพี่คนนั้นบอกว่าคนนี้บอกว่าอันนี้จงจำไว้เลยค่ะว่าเมื่อไรก็ตามถ้าเราไม่ได้เรียนรู้ด้วยตัวเราเองหรือไม่ถามผู้เชี่ยวชาญหรือนะคะ อย่าแบบเชื่อเอาแบบตัวเองเนี่ยคิดว่าเฮ้ยลงทุนตามสัญชาตญาณหรือลงทุนตามที่คนเขาบอกกล่าวมาบอกแอบอ้างนู่นนี่นั่นอย่าเป็นเช่นนั้นนะคะ นี่คือข้อที่5อย่าลงทุนค่ะลงทุนด้วยสัญชาตญาณหรือเชื่อฟังคนอื่นโดยที่คุณนะคะไม่เคยนะคุยกับตัวคุณเองว่าวันนี้คุณมีความรู้เพียงพอไหมสำหรับการลงทุนนั้นๆนี่ต่างหากที่มันจะทำให้คุณนั้นไม่พลาดค่ะ ครูบอกไว้เลยนะคะ ดังนั้นวันนี้ อยากจะบอกว่า5นะคะ ความลับมันคือความลับนะคะ5ความลับนี้จะทำให้คุณนั้นลงทุนอะไรก็แล้วแต่ถ้ารู้สิ่งเหล่านี้ที่ครูแบ่งปันวันนี้นะคะคุณจะไม่พลาดค่ะเขียนออกมาเป็นข้อๆวันนี้เนี่ยสมมุติจะไปลงทุนอะไรสักสิ่งสักอย่างรู้แล้วหรือยัง รู้มากพอแล้วหรือยังกับสิ่งที่คุณจะลงทุน หรือนะคะ ระยะเวลาในการลงทุนนั้นยอมรับมันได้ไหมถ้ามันสั้นเกินไปมันเกิดความเสี่ยงนะ เก็ตไหมคะสั้นมากความเสี่ยงสูง ได้ผลกำไรตอบแทนนี่ก็สูงเช่นเดียวกันเพราะ อะไรคะมันลงทุนระยะสั้นไงคะ ยอมรับได้ไหมหรือนะข้อที่3อย่าไปยึดติด กับข้อมูลในอดีต ยึดไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้เพราะว่าโลกเปลี่ยนไปทุกวันคุณจะต้องนะดูปัจจุบันนะ now ปัจจุบันขณะเท่านั้น เพราะทุกการลงทุนอย่างที่บอกมันไม่เคยเสถียรเลยโอเคไหมคะและข้อที่4อย่าเขาเรียกว่าอย่าคาดหวังผลตอบแทนสูงๆเวลาเกิดความผิดหวังอะ ใจอะ ทุกอย่างมันจะแบบโหไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ อย่าคาดหวังผลตอบแทนสูงแต่ให้คาดหมายว่า ต่อให้ผลตอบแทนที่ได้มานั้น มันไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดก็จริงแต่มันจะทำให้เรานั้นการลงทุนของเรานั้นปลอดภัย โอเคไหมคะคิดแบบนี้ค่ะแล้วคุณจะไม่พลาดและข้อสุดท้ายเป็นในเรื่องของนะคะอย่าลงทุนด้วยสัญชาตญาณหรืออย่าลงทุนด้วยการที่มีคนมาบอกว่าเขาบอกว่า <laughs> ไอ้เขาบอกว่านี่เจ็บนะคะบอกเลยเจ็บนะหมดไปหลายนะคะ <laughs> นะคะครูก็เป็นคนหนึ่งนะคะคือเราไม่ได้เรียนรู้ด้วยตัวเราเอง อันนี้เราไม่โทษใครทั้งสิ้นนะคะเพราะอย่างที่บอกทุกอย่างทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยง แต่ลดความเสี่ยงได้ด้วยการเรียนรู้ค่ะโอเคไหมคะทุกคนนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะขอบคุณพี่เพนพรนะคะที่ได้แชร์อะไรนี้ออกไปนะขอเป็นมหาเศรษฐีขาขึ้นตลอดกาลนะคะน่ารักที่สุดเลยนะคะสุดยอดกัลยาณมิตรด้วยนะคะ และขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามชมย้อนหลังกันนะ <coughs> ขออภัยค่ะเพราะว่านะคะครูก็เดี๋ยวนี้นะคอมเมนต์มันก็ไม่ขึ้นนะไม่เห็นนะคะก็ไม่ได้ทักทายใครก็ต้องขออภัยด้วยนะคะและคราวหน้าจะมีสาระอะไรดีมาแบ่งปันติดตามกันนะคะสามารถติดตามครูได้ที่เพจครูไออสังหาหรือจะเป็น TikTok จะเป็น YouTube นะเป็น Instagram นะติดตามได้ทุกช่องทางก็จะแบ่งปันนะในเรื่องของอสังหาเรื่องการลงทุนเรื่องของธุรกิจเรื่องของจิตวิญญาณนะมีทุกเรื่องราวให้คุณนะได้นะเข้ามาลองนะลอง เขาเรียกว่าลองมาเรียนรู้นะ ลองเอาไปทำดูเพราะหลายๆสิ่งอย่างที่ครูแบ่งปันนั้นส่วนมากแล้วก็จะมาจากประสบการณ์อะไรที่ทำได้จะแบ่งปันอะไรที่ทำไม่ได้จะไม่แบ่งปันนะคะเพราะมันเสียเวลาทั้งครูและเสียเวลาทั้งคุณด้วยโอเคไหมคะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามและชมกันนะคะขอบคุณทุกท่านที่ได้แชร์อะไรนี้ออกไปขอบคุณพี่เพนพรและทุกๆคนนะที่เข้ามาติดตามย้อนหลังด้วยนะคะขอบคุณสุจิตจุดใจและคราวหน้าจะมีสาระอะไรดีมาแบ่งปันนั้นติดตามกันนะคะแล้วเราเจอกันใหม่วันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย